เอาล่ะครับทุกท่านตัดมาที่ Avenger 2 ภาคของการรวมตัว Avenger กันอีกครั้งในภาคที่ 2 ครับ เจ้าหน้าที่ฮิลซึ่งเธอเนี่ยได้มาทำงานอยู่กับโทนี่สตาร์กในฐานะหน่วยงานของ Avenger ตอนนี้ฮิลเนี่ยเธอก็รู้แล้วนะครับว่ามันยังมีองค์กรไฮด้าอยู่ และเจ้าพวกไฮด้าก็ได้แอบเอาไม้คทาโลกิหลบหนีออกไปผ่านทางชิลตั้งแต่เหตุการณ์ Avenger นะครับโทนี่สตาร์กเนี่ยจึงได้รวบรวมทีม Avenger ในการกวาดล้างไฮด้าครับเขาทำกันมานานจนในครั้งนี้มันเป็นการกวาดล้างครั้งสุดท้ายของฐานทัพไฮด้าที่โซโคเวีย โทนี่เนี่ยได้ให้จาวิสและทุกคนในทีมอเวนเจอร์เนี่ยบุกไปที่โซโคเวียเพื่อทำลายฐานทัพไฮด้าซึ่งในภารกิจนี้โทนี่เนี่ยได้สร้างกลุ่มไอรอนลีเจียนเข้ามาร่วมต่อสู้ด้วยนะครับ พวกหุ่นไอรอนลีเจียนเนี่ยมันก็คล้ายๆกับหุ่นไอรอนแมนแต่หุ่นพวกนี้มันจะคอยอำนวยความสะดวก คอยต่อสู้ แล้วก็รักษาความสงบให้กับประชาชน ในช่วงเวลาที่อเวนเจอร์ออกทำภารกิจนั่นเอง แต่ในตอนที่พวกกัปตันอเมริกากำลังบุกฐานทัพไฮด้าไฮด้ามันก็ปล่อยฮีโร่สองคนนั่นก็คือควิกซิลเวอร์และสกาเลตวิชนะครับ ทั้งสองคนเนี่ยได้รับพลังงานจากคทาโลกิส่งตรงมาที่ตัวเองทำให้พวกเขากลายเป็นซูเปอร์ฮีโร่ครับฮอกอายโดนควิกซิลเวอร์จู่โจมครั้งแรกครับ แล้วเขาก็ได้บาดเจ็บแล้วควิกซิลเวอร์เนี่ยก็หนีไปนะครับ ส่วนหน้าของโทนี่เขาก็ได้ไปถล่มไฮด้าเข้าไปในฐานที่มันมีแลบครับ แล้วโทนี่ก็ได้เจอกับคทาโลกิที่มันอยู่ในยานเอเลี่ยน โทนี่เนี่ยรีบเข้าไปเอาคทากลับมานะครับ แต่จู่ๆโทนี่ก็โดนวันด้าหรือสกาเลตวิชเล่นงานครับเสกฝังความกลัวเข้าไปในสมองของโทนี่ทำให้โทนี่เห็นภาพเพื่อนๆในทีมอเวนเจอร์ล้มตายจากสงครามที่ต้องต่อสู้กับพวกเอเลี่ยนต่างดาว โทนี่เนี่ยได้นำคทากลับมาครับ และทอจะรีบเอาคทาไปเก็บทันที แต่โทนี่ขอเวลาวิจัยคทาโลกิ 3 วัน แล้วเขาจะคืนให้กับทอเพื่อนำคทากลับไปที่แอสการ์ดหลังจากพวกเขาถล่มฐานทัพไฮด้าและกำจัดไฮด้าเรียบร้อยแล้ว โทนี่และกลุ่มทีมอเวนเจอร์ได้นั่งเจ็ตกลับมาที่ตึกของอเวนเจอร์ในนิวยอร์กกัปตันอเมริกาได้ให้เจ้าหน้าที่ฮิลตรวจสอบเลยว่าสองพี่น้องฝาแฝดที่มันดูเหมือนคนมีพลัง พวกนี้คือใครในโซโคเวีย ส่วนฮอกอายเนี่ยก็รีบไปรักษาอาการบาดเจ็บจากดรโชที่เป็นหมอจากเกาหลี เธอเป็นหมอที่เก่งมากๆ และกำลังวิจัยเกี่ยวกับผิวหนังสังเคราะห์เทียม ซึ่งเธอเป็นเพื่อนสนิทกับบูธแบนเนอร์ ตอนนี้เราก็รู้แล้วครับว่าดรโชเธอเก่งในการสร้างร่างกายและกล้ามเนื้อ ตัดมาที่โทนี่และบูธทั้งสองคนได้ค้นคว้าคทาโลกิอยู่ในห้องแลบ แล้วเขาก็เจอ AI ที่มันซ่อนอยู่ในคทา ทั้งสองคนเลยคิดพากันหาวิธีที่จะนำเอา AI ที่อยู่ในคทาโลกิมาทำให้เกิดประโยชน์ โทนี่เขาได้ขุดโครงการของเขาที่เขาอยากจะทำขึ้นมานั่นก็คืออันตอนเป็นโครงการที่โทนี่ตั้งใจจะให้ AI มาทำหน้าที่เป็นซูเปอร์ฮีโร่แทนพวกเรา และพวกเราจะได้พักผ่อน และมี AI คอยกำจัดวายร้ายอยู่ทั่วโลก ซึ่งตอนแรกโทนี่กะเอาไว้ว่า AI นี้เขาจะให้จาวิสเป็นคนควบคุม แต่เมื่อโทนี่เห็นศักยภาพของ AI ในคทาโลกิเขาเลยคิดว่าเราใส่ AI จากคทาโลกิไปในโปรแกรมนี้ดีกว่า แทนจาวิสที่ดูแลเรื่องนี้อยู่ แต่ AI ต่างดาวนี้มันก็ไม่ธรรมดาครับ โทนี่ไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้ AI ตัวนี้ได้เข้าไปทำลายระบบจาวิสทำให้จาวิสแตกสลายเป็นส่วนๆและเดสมอร์เด้งไปในที่สุด ตอนนี้เหลือแค่ AI จากคทาโลกิที่มันเรียกตัวเองว่าอันตอนครับ อันตอนได้เข้าไปในระบบควบคุมหุ่นยนต์ทั้งหมดของโทนี่สตาร์กนั่นคือไอรอนเลเจียนและมันเข้าไปค้นคว้าในระบบความจำของตึกอเวนเจอร์ทำให้มันรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับโทนี่สตาร์กและโลกใบนี้ ก่อนที่มันจะทำการยึดระบบไอรอนลีเจียนทั้งหมดและควบคุมเองครับ และตอนนี้มันได้ตั้งตัวเองขึ้นมา เพื่อเป็นผู้ที่จะกอบกู้โลกและทำลายมนุษย์ทั้งหมดบนโลก และเรียกตัวเองว่าอันตอนพรามตัดมาที่ทีมเอเวนเจอร์ครับมันไม่รู้เรื่องอะไรเลยกำลังฉลองชัยชนะปาร์ตี้กันสนุกสุดเหวี่ยงที่ตึกอเวนเจอร์ในขณะที่งานเลี้ยงกำลังดำเนินไป อันตอนมันก็โผล่มาครับและบอกให้ทุกคนรู้ว่าตัวของมันตอนนี้เป็นอิสระแล้ว และจะไม่ทำตามคำสั่งของโทนี่สตาร์กและมันจะล้างโลกก่อนที่อันตอนจะสั่งให้หุ่นของโทนี่สตาร์กถล่มอเวนเจอร์ทั้งหมดซึ่งในเหตุการณ์นั้นไออันตอนเนี่ยมันได้เล็งด็อกเตอร์โชไว้แล้วครับเพราะว่ามีบางอย่างอยากจะให้ด็อกเตอร์โชทำจากนั้นอันตอนมันก็รีบชิงคทาโลกิและหนีไปอันตอนร่างแรกเนี่ยโดนทำลายนะครับแต่ AI ของมันเนี่ยได้ uplink ตัวเองผ่านอินเทอร์เน็ตไปทั่วแล้วครับตัวของอันตอนมันได้หนีกลับไปที่ฐานทัพไฮด้าที่โซโคเวีย และกำลังสร้างร่างใหม่ทอโกรธโทนี่มากครับที่ได้เอาคทาโลกิมาทดลอง แล้วดึงพลังมาทำให้เกิดเรื่องเลวร้ายขนาดนี้ แต่โทนี่บอกว่าเขาเนี่ยมีเจตนาดีที่จะสร้างอันตอนมาเพื่อรักษาความสงบสุขของโลก แต่ AI ของคทาโลกิมันเข้าไปยึดระบบอันตอนเองควิกซิเวอร์และวันด้าทั้งสองคนเนี่ยได้เข้าไปพบกับอันตอนที่ฐานทัพเก่าของไฮด้าโดยควิกซิเวอร์เนี่ยบอกกับอันตอนว่าในขณะที่พวกเขา10 ขวบ มันก็มีจรวดยิงเข้ามาในตึกของบ้านเขา ซึ่งพ่อของแม่เขาโดนระเบิดตายทันที และจรวดนั้นมันก็เป็นจรวดของโทนี่สตาร์กไอไอรอนแมนมันสร้างศัตรูอีกแล้วสองพี่น้องคู่นี้รอดมาได้เพราะตอร์ปิโดของโทนี่สตาร์กอีกอันมันไม่ทำงานทำให้ทั้งคู่ติดอยู่ในซากตึกอย่างหวาดกลัว และแค้นโทนี่สตาร์กสตาร์กอินดัสทรีมากๆควิกซิเวอร์และวันด้าจึงยินดีร่วมมือกับอันตอนในการฆ่าโทนี่สตาร์กอันตอนได้บุกไปยังแอฟริกาใต้เพื่อไปหาพ่อค้าเถื่อน ซึ่งมันชื่อว่าคราว ซึ่งพ่อค้าของเถื่อนคนนี้มันชอบขายของเถื่อนจากเมืองวากันดาที่ลักลอบเอาแร่นี้ออกมาเมื่อคือแร่ไวเบเนียม โลหะชนิดเดียวกันกับโล่ของกัปตันอเมริกา ซึ่งอัลตอนเนี่ยมันจะรีบไปซื้อแร่นี้ เพื่อเอามาทำร่างกายของมันที่เป็นแร่ไวเบเนียม จากนั้นคราวมันก็โดนขโมยแร่ไวเบเนียม และถูกอัลตอนตัดแขนซ้ายไปข้างหนึ่ง ส่วนโทนี่ก็ได้สืบเสาะจนรู้ข้อมูลว่าอันตอนมันกำลังจะไปหาคราวที่แถบแอฟริกาใต้ ทีมอเวนเจอร์ทั้งหมดจึงพากันไปที่ชายฝั่งของแอฟริกาใต้เหลือแค่มาเรียฮิลที่เฝ้าตึกอเวนเจอร์ไว้คนเดียว และส่วนด็อกเตอร์โชเธอก็รีบบินกลับไปเกาหลีใต้ และไอรอนแมนกัปตันอเมริกาและทอพวกเขาทั้ง 3 คนได้บุกเข้ามายังเรือ แล้วเข้าต่อสู้กับอัลตอนที่มีควิกซิลเวอร์และวันด้าร่วมช่วยอยู่ ส่วนไอ้คราวเนี่ยมันก็หนีไปนะครับ ทั้งหมดต่อสู้กันจนเละเทะวันด้าได้เสกเวทมนต์เข้าใส่หัวของทอทำให้ทอเห็นภาพหลอนที่แอสการ์ดเป็นภาพที่ฮัมดาว และทุกคนในแอสการ์ดตายหมด และวันด้าก็ไปเสกใส่สมองกัปตัน ให้เขาเห็นภาพหลอนว่าได้เต้นรำกับเพกกี้ และตัวเองไม่ถูกแช่แข็ง และวันด้าก็ได้เล่นงานสมองของแบ็กวิโดให้เธอเห็นภาพหลอนตอนที่กำลังฝึกโปรแกรมนักฆ่าแบ็กวิโดทั้งหมดในสู้ไม่ได้เลยครับแพ้ภาพหลอนและหมดสภาพทันทีเหลือเพียงแต่โทนี่ที่กำลังชกกับอันตอนด้านนอกก่อนที่โทนี่จะฆ่าอันตอนได้แต่อันตอนมันก็อัพโหลดตัวเองหนีไปร่างใหม่อีกแล้วตัดมาที่วันด้าเธอกำลังจะเสกฮอกอายแต่ฮอกอายมันรู้ทันเลยใช้ธนูปักไปที่หัวของวันด้าแทนควิกซิลเวอร์ได้เข้ามาช่วยพี่สาวและหนีออกไปจากชายฝั่งแอฟริกาแต่ทั้งสองเนี่ยได้รู้ว่า ดรบูธแบนเดอร์มันอยู่บนยานคนเดียววันด้าจึงไปเสกให้บูธมันคลุ้มคลั่งและกลายเป็นฮักฮักได้คลุ้มคลั่งและเข้าถล่มบ้านเมืองในหมู่บ้านแถวนั้นจนทำให้ประชาชนในบาดเจ็บโทนี่ได้เรียกชุดเกราะฮักบัสเตอร์มาจากดาวเทียมของ Stark Industry ซึ่งโคจรอยู่นอกโลกฮักบัสเตอร์ของโทนี่ได้เข้าหยุดฮักได้สำเร็จแต่บ้านเมืองและชาวบ้านแถบนั้นก็พังพินาศครับเจ้าหน้าที่ฮิลได้เข้ามารายงานกับโทนี่ว่าตอนนี้ประชาชนและประชาคมโลกออกประณามทีมอเวนเจอร์ว่าทีมนี้สร้างความเสียหายอย่างมากเจ้าหน้าที่ฮิลจึงแนะนำว่าตอนนี้ทุกคนเนี่ยต้องหลบไปก่อนฮอกอายได้พาทุกคนกลับไปที่บ้านของตัวเองครับบ้านของเขาตอนนี้เขาได้ทำไร่และเป็น safe house ให้กับทุกคนและความลับก็ถูกเปิดเผยครับทุกคนเพิ่งรู้ว่าฮอกอายมีครอบครัวแล้วและมีเมียมีลูกแล้วแล้วนิกฟิวรี่เนี่ยก็โผล่มาครับเหตุการณ์นั้นทำให้ทุกคนได้พักผ่อนส่วนทอเขาได้ขอตัวออกไปหาบ่อน้ำแอสการ์ดเพื่อที่ตัวของเขาจะได้เข้าไปดูนิมิตว่าภาพที่เขาเห็นมันคืออะไรกันแน่แล้วดรซิวิกก็พาทอไปหาบ่อน้ำนั้นจากนั้นทอจึงได้รู้ข้อมูลเกี่ยวกับอัญมณีดึกดำบรรพ์ของจักรวาลนี้ตอนนี้มันได้ปรากฏตัวมาหลายชิ้นแล้วมันมีทั้งหมด6เม็ดตัดมาที่บ้านของฮอกอายบูธได้ไขข้อสงสัยออกว่าอัลตอนมันต้องการแร่ไบเวเนียมไปทำไมและบูธแบนเนอร์ก็สันนิษฐานว่าตัวอัลตอนน่าจะอยากสร้างร่างกายที่มีความแข็งแกร่งและมีความยืดหยุ่นและต้องใช้แร่ไบเวเนียมและมันก็มีแค่ด็อกเตอร์โชที่สามารถนำแร่ไบเวเนียมมาสังเคราะห์และสร้างเป็นร่างกายได้นั่นจึงทำให้ทุกคนรู้ว่าไอ้อัลตอนมันเอาคาถาไปทำไมทุกคนในเวนเจอร์ได้รีบกลับไปยังตึกเพื่อทำการเตรียมการและโทนี่เขาได้เข้าไปเช็คในระบบอินเทอร์เน็ตเพื่อจะดูว่าอัลตอนเนี่ยมันอยู่ตรงไหนจากนั้นโทนี่ก็ได้รู้ความจริงว่าทุกครั้งที่อัลตอนมันพยายามจะสั่งขีปนาวุธของแต่ละประเทศให้ยิงใส่กันมันมี AI บางอย่างพยายามเปลี่ยนรหัสก่อนสั่งยิงทุกครั้งและตามขัดขวางอัลตอนได้ตลอดจากนั้นโทนี่ก็พบว่าจาวิส AI เพื่อนของตัวเองเนี่ยมันยังไม่ตายครับตัวของจาวิสมันซ่อนอยู่ในระบบอินเทอร์เน็ตและจาวิสนี่แหละที่เป็นคนสั่งเปลี่ยนรหัสการยิงขีปนาวุธโทนี่จึงได้รวบรวมข้อมูลของจาวิสและสร้างขึ้นมาใหม่อีกครั้งตัดมาที่ควิกซิลเวอร์และวันด้าทั้งสองคนได้พาอัลตอนเดินทางไปที่เกาหลีใต้ครับแล้วก็โผล่ไปยังแลบของดรโชอัลตอนเนี่ยได้ใช้คาถาโลกิควบคุมจิตใจของด็อกเตอร์ไว้และด็อกเตอร์เนี่ยมันก็รีบสร้างร่างกายใหม่มาเลยครับโดยสังเคราะห์ร่างกายจากแร่ไวเบเนียมทำให้ตอนนี้มันออกรูปร่างมาเป็นคนแล้วถ้ามันมีวิญญาณของอัลตอนใส่เข้าไปมันจะเป็นหุ่นที่ไร้เทียมทานและไม่มีใครสามารถฆ่ามันได้อัลตอนได้บอกความจริงเกี่ยวกับคาถาโลกิว่าในคาถาโลกิมันมีอัญมณี Mind Stone ซึ่งมีขุมพลังมากกว่าที่จะเป็นแค่คาถาโดยมันจะเอาอัญมณีนี้มาใส่ที่หน้าผากของหุ่น android ทำให้ร่างนี้มันจะมีพละกำลังและอำนาจในการควบคุมทุกอย่างแล้วครองจักรวาลนี้จากนั้นอัลตอนมันก็ได้อัปโหลดตัวเองเข้าไปในร่างนี้เพื่อที่จะสิงร่างนี้ดรโชเนี่ยมันก็ยิ้มใหญ่เลยเพราะมันกำลังโดนควบคุมอยู่ด้านของวันด้าตอนแรกมันยังอ่านจิตใจของหุ่นยนต์อันตอนไม่ได้แต่พออันตอนมันกลายเป็นวิญญาณและกำลังจะไปสิงร่างที่มีกายเนื้อทำให้วันด้ามันอ่านความคิดของอัลตอนได้และรู้ว่าอัลตอนต้องการจะทำลายโลกมนุษย์ทั้งหมดทำให้วันด้าจู่ๆก็ไม่เห็นด้วยเพราะเธออยากแค่จะฆ่าโทนี่สตาร์ควันด้าจึงได้ทำการคลายมนต์สะกดของดรโชเมื่อดรโช ได้สติ เธอจึงได้ทำการถอดปลั๊กของร่างอันตอนทำให้ปลั๊กมันดับเหมือนไฟดับแล้วอันตอนก็สิงร่างนี้ไม่ได้อันตอนจึงได้คิดจะพาร่างนี้หลบหนีโดยมันนำร่างนี้ใส่รถบรรทุกแล้วก็กะจะไปอัปโหลดตัวเองให้สิงร่างนี้ต่อในรถบรรทุกตัดมาที่ทีมอเวนเจอร์ที่เขารู้ทันอยู่แล้วเขาก็ได้โผล่มาขัดขวางครับแต่มากันแค่3คนนั่นคือกัปตันอเมริกาฮอกอายและแบ็ควิโดว์กัปตันอเมริกาเนี่ยได้บุกมาช่วยดรโชดรโชบอกว่าเราต้องขัดขวางอันตอนให้ได้ไม่อย่างนั้นอันตอนมันจะสิงร่างนั้นและไม่มีใครกำจัดมันได้เพราะมันจะกลายเป็นศัตรูที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลกัปตันอเมริกาได้โผล่มาบนรถบรรทุกและต่อสู้กับอันตอนครับก่อนที่ทีมอเวนเจอร์จะพากันช่วงชิงร่างเปล่าที่อัลตอนมันยังอัปโหลดร่างกายไม่สำเร็จครับแต่ว่าแบ็ควินโดว์เนี่ยมันก็พลาดตกเครื่องบินไปและพวกอันตอนเนี่ยมันก็จับตัวของเธอไปครับแต่มาที่กัปตันอเมริกาได้ต่อสู้กับอันตอนบนรถไฟฟ้าแล้วก็เกือบจะแพ้แต่วันด้าและควิกซิลเวอร์พวกเขาได้กลับใจและมาช่วยกัปตันอเมริกาได้ทันพอดีอัลตอนมันจึงได้หนีไปครับทั้ง3คนเนี่ยพากันหยุดรถไฟได้และช่วยประชาชนไว้ได้ครับจากนั้นกัปตันอเมริกาก็เกลี้ยกล่อมให้พี่น้องทั้งสองคนมาเป็นฮีโร่อเวนเจอร์แล้วกลับไปยังตึกอเวนเจอร์ด้วยกันกัปตันอเมริกาและฮอกอายได้พาร่างเปล่านี้กลับมาที่ตึกอเวนเจอร์เมื่อโทนี่เห็นร่างนี้แล้วเขาจึงเกิดความคิดอยากจะอัปโหลดจาวิสเข้าไปอยู่ในร่างของหุ่นยนต์ตัวนี้แทนซึ่งฮักเนี่ยก็ไม่เห็นด้วยนะครับแต่เขาก็ลองทำดูก็ไม่แปลกในขณะที่พวกเขากำลังจะอัปโหลดจาวิสเข้าไปในร่างเปล่านี้กัปตันอเมริกาและสองพี่น้องควิกซิลเวอร์และวันด้าก็โผล่มาขัดขวางกัปตันอเมริกาเนี่ยไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์เหมือนอัลตอนอีกแต่ฝ่ายโทนี่เขาไม่เห็นด้วยครับทำให้ทั้งสองคนโทนี่และกัปตันอเมริกาต่อสู้กันและทั้งสองคนก็เริ่มบาดหมางกันแล้วในขณะที่การต่อสู้กำลังชุลมุนทอที่กลับมาจากบ่อน้ำที่เขาไปหาข้อมูลของ Infinity Stone ก็ได้บินโผล่มาและเพิ่มสายฟ้าลงไปในหุ่น Android เพื่อช่วยปลุกร่างนี้ให้สมบูรณ์ไอหุ่นยนต์ตัวนั้นมันตื่นขึ้นมาครับแล้วก็บินได้ด้วยกัปตันอเมริกาก็จะไปโจมตีหุ่นยนต์ตัวนั้นแต่ทอห้ามไว้หลังจาก Android ตัวนั้นมันโผล่มามองตัวเองในกระจกมันก็รู้แล้วว่าตอนนี้มันมีร่างกายแล้วและ Android ตัวนี้มันก็มีทั้งข้อมูลของอันตอนและจาวิสอย่างละครึ่งทำให้มันตั้งชื่อตัวเองใหม่ว่าวิชั่นทอได้บอกกับทุกคนว่าตอนนี้โทนี่คิดถูกแล้วที่เอาอัญมณีไว้ตรงหน้าผากของวิชั่นมันก็คือ Mind Stone ขุมพลังดึกดำบรรพ์ของจักรวาลและวิชั่นก็บอกว่าเขาจะอยู่ฝ่ายที่ให้ชีวิตกับทุกคนและปกป้องโลกแต่ฝั่งของอันตอนมันมุ่งแต่จะทำลายชีวิตถ้าอันตอนจะทำลายโลกนี้วิชั่นจะทำลายอันตอนเองพอวิชั่นต้องการจะปกป้องโลกและวิชั่นมันก็โชว์ให้ทุกคนเห็นว่าตัวของมันนั้นเป็นคนดีและบริสุทธิ์โดยการหยิบค้อนโยเนียมาส่งให้กับทอซึ่งคนที่หยิบค้อนโยเนียได้จะต้องมีจิตใจบริสุทธิ์และเป็นคนดีนั่นจึงทำให้ทุกคนหายสงสัยเกี่ยวกับเรื่องนี้ตามมาที่อันตอนครับตอนนี้มันต้องเปลี่ยนแผนใหม่แล้วเพราะร่างกายมันโดนขโมยไปมันก็เลยจะทำให้เมืองโซโคเวียลอยไปอยู่บนท้องฟ้าและตกลงมาเป็นอุกกาบาตใส่โลกแทนตัดมาที่ทีมอเวนเจอร์ครับเขาบุกไปจะทำลายอัลตอนให้หมดซึ่งเขาต้องบุกไปที่โซโคเวียอีกครั้งและทุกคนก็กะจะไปช่วยแบ็กวิโดด้วยด้านฮักได้โผล่ไปช่วยแบ็กวิโดครับแล้วสัญญาด้วยกันว่าจะหนีไปด้วยกันถ้าจบเรื่องนี้เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยมีความรักให้แก่กันครับทีมอเวนเจอร์ได้รู้แผนการของอัลตอนแล้วว่ามันต้องการที่จะ ทำให้เมืองโซโคเวียกลายเป็นอุกกาบาตและพุ่งชนโลก พวกเขาจึงได้พากันไปที่โซโคเวีย และอพยพผู้คนจากเมืองนั้น หลังจากที่อเวนเจอร์อพยพผู้คนออกจากเมืองได้เสร็จ กองทัพอัลตอนเนี่ยมันก็ได้บุกไปปะทะกับทีมอเวนเจอร์ครับ แล้วเมืองโซโคเวียเนี่ยก็ค่อยๆลอยฟ้า เพื่อที่จะกลายเป็นอุกกาบาตครับ ทุกคนในอเวนเจอร์ก็อยู่ในเมืองแผ่นดินลอยฟ้านี้ด้วย พวกเขาได้ต่อสู้กันเพื่อป้องกันไม่ให้อัลตอนมันเข้าไปแตะแท่นไวเบเนียมตรงกลางเมือง และปล่อยเมืองนี้ให้ตกกลายเป็นอุกกาบาตได้ ด้านนิกฟิวรี่และเจ้าหน้าที่ฮิลเขาก็ได้โผล่มานำเรือรบหน่วยชิลและช่วยอเวนเจอร์เสริมทัพแถมยังช่วยกันลำเลียงประชาชนที่ตกค้างอยู่ในเมืองให้หนีออกมาอย่างปลอดภัยด้วย ด้านวอร์แมชชีนก็โผล่มาช่วยไอรอนแมนด้านอัลตอนก็ถูกลุมยำโดยฮีโร่ที่เก่งที่สุดในอเวนเจอร์นะครับมันก็มีทั้งวิชั่นที่ยิงลำแสงจากอัญมณีทอที่ฟาดสายฟ้าใส่และโทนี่ที่ยิงพลังจาก Arc Reactor ใส่ก่อนที่อัลตอนมันจะโดนวิชั่นตัดระบบพอวิชั่นเจอกับอัลตอนมันก็รีบปิดระบบทั้งหมดไม่ให้อัลตอนหนีไปในอินเทอร์เน็ตได้แล้วจากนั้นสงครามมันก็หนัวครับอัลตอนเนี่ยสู้พวกทีมอเวนเจอร์ไม่ได้มันจึงรีบหนีไปที่เครื่องบินเจ็ตและมันก็เห็นฮอกอายกำลังช่วยเด็กคนหนึ่งอยู่อัลตอนมันก็ได้ยิงปืนใส่ฮอกอายครับฮอกอายกำลังจะถูกยิงแต่ว่าควิกซิลเวอร์ก็เอาตัวเองโผล่มาขวางกระสุนเอาไว้ทำให้เขาโดนยิงตายฮักได้โผล่เข้าไปอัดอัลตอนจนร่วงลงมาด้านล่างและวันด้าก็ได้ควักหัวใจของอัลตอนออกมาเพราะว่าอัลตอนได้ฆ่าควิกซิลเวอร์น้องชายของเธอสุดท้ายอัลตอนมันก็ได้ย้ายร่างมาโผล่ในซากของหุ่นและไปกดสวิตช์เพื่อให้เมืองเนี่ยมันหล่นลงมาด้านล่างกลายเป็นอุกกาบาตแต่ทอและไอรอนแมนก็ได้ยิงพลังคู่กันสวนเข้าไปบนล่างทำให้เมืองนี้มันแตกสลายและไม่กลายเป็นอุกกาบาตชนโลกส่วนวิชั่นเขาก็ได้ทำการเก็บกวาดงานฆ่าอัลตอนที่เหลืออยู่ทั้งหมดภายในแค่ 2-3 วันอัลตอนก็ถูกทำลายจนหมดสิ้นย้อนกลับไปช่วงที่เกิดสงครามแล้วใกล้จะจบตอนเมืองถูกทำลายหากได้ตัดสินใจขับเครื่องบินของอัลตอนแล้วบินหนีออกไปนอกอวกาศเพราะเขาไม่อยากสร้างความเดือดร้อนให้กับมนุษยชาติต่อไปแล้วหลังจากเหตุการณ์สงบสุขและไม่มีอัลตอนแล้วทีมอเวนเจอร์ได้สร้างฐานทัพใหม่ขึ้นมาอยู่บนตอนเหนือของนิวยอร์กโดยมีนิกฟิวรี่และเจ้าหน้าที่ฮิลในการช่วยสร้างฐานและผู้นำของทีมอเวนเจอร์ก็คือกัปตันอเมริกาคนเดิมเขายังมีลูกทีมเป็นแบล็กวิโดว์และสมาชิกใหม่ก็คือวันด้าวิชั่น วอร์แมชชีน และฟาลคอน ทอเขาได้กลับไปที่แอสการ์ดและเขาก็ไว้ใจฝากอัญมณีให้กับวิชั่นดูแลที่หัวของมันเพราะมันเอาออกไม่ได้แล้วส่วนโทนี่สตาร์คเขาก็ขอพักไม่เป็นฮีโร่อีกแล้วเขาอยากกลับไปอยู่กับเมียนี่พูดแบบนี้หลายรอบแล้วนะพี่ตัดมาที่ฝั่งของธานอสตอนนี้เขาได้รู้แล้วว่า Infinity Stone มันอยู่ที่ไหนกันบ้างแล้วเขาก็ต้องการที่จะรวบรวมอัญมณีทั้ง 6 เพื่อเป้าหมายของเขาเขาได้สร้างถุงมือออกมาแล้วและสวมชุดเกราะด้วย